ก็มาสวัสดีครับ มาทักทายกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ลูกชายของเจ้าแสนกลนะครับ ลูกชายของเจ้าแสนกลนะครับ ตัวนี้เป็น เยียเขียวนะครับ ห้าเดือนนะครับ ปัจจุบันน้ำหนักอยู่ สองจุดสาม นะครับ แสนกลแดงหล่อเขาลือลั่นนะครับ ตัวนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แสนกลแดงหล่อเขาลือลั่นนะครับ ก็สนใจทายาทก็ รออีกหน่อยนะครับ อีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะทับตัวเมียได้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับใครชอบเยียสีเขียวๆอย่างนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจ ทายาทก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะของตระกูลหลีฟาร์มไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะฮะใครสนใจก็เข้ามาเป็นสมาชิกของ ตระกูลหลีฟาร์มได้นะครับ ก็ขอบคุณครับ